สวัสดีครับผมวันนี้เราก็ได้เดินทางมาถึง นี่เลยฮะจังหวัดสุพรรณบุรีฮะในเมืองโบราณอู่ทองฮะ เดี๋ยวก็เราจะมาเที่ยว จุดสำคัญเลยฮะใน ที่ที่ที่ใหม่ฮะที่เปิดตัวใหม่นะที่มีชื่อเสียงอยู่ในขณะนี้ก็จะเป็น วัดเขาธรรมเทียมนะครับ ตอนนี้เราก็จะเข้าสู่นี่ฮะเมืองโบราณอู่ทองแล้วนะฮะ จากนี้ไป ยัง วัดเขาธรรมเทียมก็ประมาณสักสิบกว่ากิโลนะฮะ เดี๋ยวเรา จะไปดูข้างในกันว่า บรรยากาศจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราเดินทางกันไป วัดเขาธรรมเทียมแล้วนะฮะ ที่นี่เลย วัดเขาธรรมเทียม นี่ก็จะเป็นแบบบรรยากาศรวมๆนะฮะ นี่ เฮ้ยข้างบนมีจุดแลนด์มาร์คด้วยนะครับผม อ่า อนาคตน่าจะมีที่ ขึ้นไปชมนะครับ จุดโหนความสูงความท้าทายอีกที่นะ เอ๊ะจำเลยนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันเลยดีกว่า บรรยากาศดีมากนะผู้ชม นี่ฮะ ภายในก็จะมีคนดูแลสวนต่างๆนะ มีขายลอตเตอรี่ด้วยนะเนี่ยเพื่อสำหรับคนที่มาเสี่ยงโชค นะหลังจากทำบุญเสร็จ โอ้พระองค์ใหญ่มากครับท่านผู้ชม นี่ เป็นไงล่ะเริ่มเลย บรรยากาศดีมากนะฮะ โอ้ วันนี้ก็บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับที่ผ่านมา ได้เลือดนะครับวันนี้นี่ รถล้มนะฮะ ถนนทำใหม่เบรกไหล ล้มเลยมันได้แผลไปหนึ่งจุด อืม บรรยากาศดีจริงๆฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปข้างหลัง พระ ประธานองค์ใหญ่ดีกว่านะไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรบ้าง ฝั่งนี้ไงที่เป็นฝั่งอุโมงค์นะ ที่เห็นใครๆหลายคนเซลฟี่มานะฮะ ฝั่งโน้นนะฮะเนี่ย หลังจากนั้นก็มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ ฝั่งที่กำลังก่อสร้างกันอยู่นะฮะเพื่อเป็นจุด แลนด์มาร์คอีกที่นะฮะ สำหรับ คนที่ชอบความเสียวนะครับนี่ เข้ามาในหุบ เนี่ยผา ข้างหน้าจะเป็นหินทั้งนั้นเลยฮะ ถ้าทำเสร็จก็ จะเป็นอีกที่เที่ยวอีกที่นะ ที่ใครๆหลายคนที่ต้องต้องการความเสียวนะฮะ โอ้บรรยากาศดีจริงฮะวันนี้ นะ ดีจริงดีจริงครับ เดี๋ยวเราไปจำเลยฮะข้างบนกันดีกว่านะครับ ถ้ามาไม่ถ้ามาไม่ถึงตรงนี้ก็ถือว่า แต่กับว่ามาไม่ถึงนะ ต้องบอกไว้อย่างนี้เลย จำจำจริงจำจริงครับ นี่ เหมือนอุโมงค์ลำตะคองนะครับผม ทางด่วน เป็นไงล่ะ อ่ะหลังจากเราเข้าไปไหว้พระเสร็จเดี๋ยวเราก็จะเดินทาง ไปเที่ยวจุดสถานที่ที่อื่นกันต่อนะฮะ เดี๋ยวรู้ว่าเราจะไปที่ไหนกันนะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดแรกนะฮะของวันนี้เลย ตอนมาก็ ชีวิตก็ระทึกพอสมควรนะรถก็ล้มนะฮะเนี่ย ได้แผล ถนนก็ทำทางมาตลอดทางนะที่ผ่านมา ทำทางก็ไม่ค่อยดีนะเวลาเราเบรกแล้วมันถลาย ถนนจะเป็นถนนแบบเนี้ยอย่างนี้เลย เขาทำเป็นช่วงๆนะเวลาเบรกเบรกล้อหน้ามันไหล พอไหลตึ๊ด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 เรียบร้อยล้มเลย ได้แผลไปหนึ่งจุด สบายใจเลยวันนี้ อืม อืม อ่ะสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวบ๊ายบายก่อนนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี ต่อไปนะว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะ อ๋อ แล้วยังมีจุดเล็กๆนะฮะผมที่ใครๆก็มองไม่เห็นกันนะฮะ ในสถานที่วัดเขาธรรมเทียม มันอยู่อีกฝั่งด้านหนึ่งฮะของพระองค์ใหญ่นะฮะ นี่ ฝั่งนี้ก็ไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่นะ แต่ก็เป็นจุดไฮไลท์สำคัญเหมือนกันนะฮะ นี่ครับ หลังจากเราไหว้พระเสร็จก็เนี่ยครับ จะเป็นอีกมุมนะ พระองค์ใหญ่คือฝั่งนั้นโน้นนะฮะ ฝั่งโน้นจะเป็นจุดแลนด์มาร์คอีกที่นะฮะ สลับขึ้นไปประจนความเสียวนะฮะถ้าก็สร้างเสร็จก็น่าจะ ต้องมาลิ้มลองครับบรรยากาศเสียวๆกัน นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวเดินทางไปที่อื่นกันต่อดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็จะจะบ่ายกว่าๆแล้วจะจะบ่ายสองบ่ายสามแล้ว เดี๋ยวเราจะไปสถานที่ที่อื่นต่อ จะไม่ทันเย็นนะไปเราไปดีกว่า เจ้าถิ่นก็เยอะนะครับผม เข้ามาในเจ้าถิ่นเพียบเลย วันนี้มาดีมากผมบรรยากาศดีมาก ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับมาก็เปียกอยู่ช่วงช่วงพักนะฮะ จะเปียกอยู่ช่วงนนทบุรี คิดว่าจะมาไม่ได้ซะแล้ว ดีจริงๆนะครับผมแม้กระทั่งห้องสุขายังแบ่งแบ่งแยกนะครับแบ่งประเภท ผู้หญิงผู้ชายให้ฮะ คล้ายๆเหมือนปั๊มน้ำมันเลยนะฮะ สะอาดต่างหากนะฮะ ไป เราก็ได้เข้ามาถึงอุทยานพุ่มม่วงนะฮะของวัดเขาถ้ำเสือ เดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันดีกว่าครับว่าจะมีอะไร ตื่นเต้นตื่นตากันนะฮะ มา